เรามาดูแมวกำลังจะกัดกันนะครับ ทั้งแมวตัวดำทั้งแมวตัวขาว สงสัยมันจะแย่งอาหารกันนะครับ ตัวนี้ดุมากตัวนี้ดุมาก มันจะแย่งอาหารกันนะครับแมวแมวแมว แมวแมว แมว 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 จะแย่งอาหารกันนะครับตัวนี้ ดุมากเลยตัวนี้ แมว แมวแมวแมว แมว แมวแมว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนี่กดไลค์ให้
แมว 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 แมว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  ลูกมานี่สิลูก ลูกมานี่สิ ลูก แมวแมว แมวแมวลูกมานี่สิลูก กินปลาทูเร็ว แมวแมว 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 มากินปลาทูเลย เร็วมา กินข้าวสิลูก มากินข้าวสิลูก แมวแมว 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 มากินข้าวเลย มา กินข้าวเลย ลงมาแมว แมว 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 แมวแมว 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 มากินข้าวเลย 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 มา กินข้าวเลยแมวแมว แมวแสนน่ารัก แมวแสนน่ารัก แมว แมว แมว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  แมวแมว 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 มากินข้าวเลยลูกจ๋า มากินข้าวเลยลูกจ๋า กินข้าวเลย มา กินข้าวเลยเร็ว มากินข้าวเลย ลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ มากินข้าว ปลาทูด้วยเร็ว มาเลยมาเลย มาเลย แมวแมว มาเลยเร็ว ไปซ่อนอะไรตรงนั้นน่ะ หืม ไปซ่อนอะไรอยู่ตรงนั้น ไปซ่อนอะไรอยู่ตรงนั้นออกมาเลย ออกมาเลย ออกมา มา แมวแมว แมวแมว มา มาเลยมาเลย มา มา มากินข้าวเร็วลูกจ๋า กินข้าวเร็ว เดี๋ยวป้าซื้อปลาทูมาให้ตัวละ50 บาท กินข้าวเลยนะ กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวข้าวมาให้กินนะ